เบอร์ เอช สาม นะคะ เปิดเข้ามาจะเจอเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่น จะมีทั้งโต๊ะนั่งเล่นนะคะ แล้วก็โซฟา และมีทีวีตู้เย็นนะคะ ครบครัน ถัดมาจากส่วนห้องนั่งเล่นจะเป็นในส่วนของห้องนอน ซึ่งจะเปิดประตูมาปุ๊บ จะเจอเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นสี่เตียงนะคะ นอนเตียงละสองท่าน ซึ่งบ้านนี้จะรองรับได้สูงสุด หกถึงแปด ท่านเลยค่ะ ถัดจากส่วนห้องนอนจะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ห้องน้ำด้วยกันค่ะ บ้าน เอช สาม นี้จะพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือมี สาม ห้องน้ำในตัว เป็นห้องน้ำและห้องอาบน้ำเลยค่ะสรุปเลยนะคะ บ้าน เอช สาม เป็นบ้านสำหรับลูกค้า หกถึงแปด ท่าน มีสี่เตียงด้วยกันค่ะ และมีห้องนั่งเล่นตรงด้านหน้า สำหรับรองรับลูกค้าเลยค่ะ